สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด อัดดาอีอิลัลฮักวะอิลาซิรอติมมุสตะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ พึงประสบแก่ ท่านผู้ฟังรายการของเราทุกท่านครับ ท่านครับรายการหะดีษนบีนะครับวันนี้จะได้พูดถึง เขต การครองเอรอมนะ หรือว่าสถานที่การครองเอรอมสำหรับคนที่จะ เดินทางไปทำฮัจญี นะว่าจะต้องไปครองเอรอมที่ไหน นะครับตามที่มีรายงานปรากฏในตัวบทนะครับ ปรากฏในตัวบทนี่ มีรายงานจากอิบนุอับบาสมีรายงานจากท่านหญิงอาอิชะห์ บันทึกในซอฮีฮ์บุคอรีบันทึกในซอฮีฮ์มุสลิมบันทึกในอบูดาวูดในสุนันนะซาอี เหล่านี้เป็นต้น อันนี้เพื่อที่พูดนี่เพื่อเป็นการตอกย้ำว่าหะดีษบทนี้นี่ที่เราจะคุยกันต่อไปนี้เนี่ยเป็นหะดีษที่เป็นหะดีษซอฮีฮ์ทั้งนั้นเลยที่นำมา หมายความว่าเอาไปปฏิบัติได้เลย นะครับ อิบนุอับบาซินรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา รายงานจากอิบนุอับบาสหรือถ้าเรียกชื่อให้เต็มก็คืออับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส นะ ได้รายงานว่า อันนันนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวักกะตะลิอะฮลิลมะดีนะห์ ซันฮุไลฟะ วะลิอะฮลิชชามยุฟะ วะลิอะฮลินนัจดีกอรนันมานาซิน วะลิอะฮลินยามันยะลัมลัม นะนี่เอาท่านี้ก่อน นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำหนดเวลาของอิหรอม นะครับ ว่า ชาวลิอะฮลินมาดีนะห์ ชาวเมืองมาดีนะห์ ซุนฮุไลฟะให้ไปครองอิหรอมที่ซุนฮุไลฟะ นะครับ แล้วก็ชาวชามทางชาม ที่จะเดินทางเข้ามานครมักกะฮ์แล้วไปทำฮัจญีให้ไปครองอิหรอมที่ ยุฟะ นะครับ แล้วก็ชาวนัจดี ครองอิหรอมที่กอตนันมานาซิน ชาวยามัน หรือว่าเยเมนครองเอรอมที่ยาลัมลัม นี่ เราได้มาตรงนี้นะมา5เขตด้วยกัน5เขตของการครองเอรอมนะครับ เมืองมะดีนะห์คนจากมะดีนะห์ จะเข้ามานครมักกะ เข้ามามักกะเขาต้องครองเอรอม ถ้าถึงเดือนฮัจญีแล้วนี่ จะเข้ามักกะต้องครองเอรอมพอครองเอรอมแล้วนี่ต้องเนียดด้วยว่าทำฮัจญีในแบบไหน นะจะทำฮัจญีแบบ ตะมัตตัวก็ได้กีรอนก็ได้อิฟรอดก็ได้ แต่ว่าต้องไปครองเอรอมที่ซุนฮุไลฟา นะ ซุนฮุไลฟามันเป็นสถานที่ นะมันเป็นสถานที่ ทั้งหมดนี่เป็นสถานที่ทั้งหมดเลย นะ ชาวเมืองมะดีนะห์รู้ดีว่าต้องไปครองเอรอมที่ซุนฮุไลฟา นะ ถ้าถามว่าไกลไหมซุนฮุไลฟานี่ คำตอบก็คือไม่ไกลจากเมืองมะดีนะห์เท่าไหร่ นะ ประมาณ10กว่า10 12 กิโลหรือ15 กิโลอะไรทำนองนี้นะครับ ห่างจากอะไรห่างจากมะดีนะห์ คนที่ เป็นชาวมะดีนะห์หรือ จะผ่านมาทางมะดีนะห์ก็แล้วแต่ จะเข้ามักกะต้องไปครองเอรอมที่ซุนฮุไลฟา ซุนฮุไลฟาเป็นสถานที่ นะครับเป็นชื่อของสถานที่ ห่างจากมะดีนะห์ประมาณ15 กิโลเอาเราตีให้สูงหน่อยประมาณ15 กิโล แล้วก็เสร็จแล้ว เราก็รับรู้ว่าชาวมะดีนะห์ต้องไปครองเอรอมที่นั่น ทีนี้ ถ้าในกรณีที่คนมาจากที่อื่นนะ มาจากที่อื่น ไม่ได้เป็นชาวเมืองมะดีนะห์ แต่ว่าเดินทางไปมะดีนะห์ก่อน เดินทางไปมะดีนะห์ก่อนยังไม่ได้เข้ามักกะห์เลย ถ้ายังไม่ได้เข้ามักกะห์ ไปมะดีนะห์ก่อนเวลาเขาจะเข้ามักกะห์เขาก็ต้องมาครองเอรอมที่ซุนฮุไลฟาเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างอย่างกับคนไทยเราเนี่ยนะ เดินทางไปทำฮัจญี จะไปทำฮัจญีแต่ไปมะดีนะห์ก่อนยังไม่ได้เข้ามักกะห์ เขาเวลาจะเข้ามักกะห์ก็ต้องไปครองเอรอมที่ซุนฮุไลฟาเช่นเดียวกัน นะครับ ตกลงรวมความก็คือชาวเมืองมะดีนะห์นี่ต้องไปครองเอรอมที่ซุนฮุไลฟา ในการเข้า มักกะห์เพื่อทำฮัจญีนะครับ ต่อมาเขตที่สอง ก็คือ ยุฟะ ยูฟานี่เป็นเขตการครองเอรอมของชาวชาม คนที่อยู่ที่แถวซีเรีย นะ คนอยู่ซีเรียเลบานอนปาเลสไตน์ หรือว่าจอร์แดนอะไรเนี่ยนะครับ นี่ถ้าเขาจะครองเอรอมนี่ต้องไปครองเอรอมที่ยูฟา นะครับ ยูฟาก็เหมือนกันเป็นสถานที่ นะครับ สำหรับชาวชามจะต้องไปครองเอรอมที่นั่น ที่ประเด็นมีว่าถ้าไม่ไปครองเอรอมแล้วนี่ เขาไปเลยล้ำมีกอตออกมา ล้ำเขตเข้ามายังไม่ได้ครองเอรอมและถามว่าทำยังไง ประเด็นนี้ มันมีเหมือนกันสำหรับคนตั้งใจจะไปทำฮัจญีแต่ยังไม่รู้ว่าเขตของเอรอมเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ออกมารู้ตอนหลังปรากฏว่าเลยเขตแล้ว แล้วก็เมื่อมันเลยเขต นะครับตามกฎเกณฑ์นี่เขาก็จะต้องถอยหลังนะพอรู้นี่ต้องถอยหลังนะครับ จะล้ำเข้าไปเลย โดยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้ จะต้อง ถอยหลังไป เพื่อไปครองเอรอมที่เขต ที่เขตที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำหนดไว้ นั่นเป็นอย่างนั้น นั่นสำหรับคน ที่จะเข้าไปทำฮัจญีที่อยู่ประเทศชาม ซีเรียนะ เลบานอนนะปาเลสไตน์นะครับ หรือจอร์แดนนะครับ ต้องไปที่ยูฟา ส่วนชาวนัจดีทางตะวันออก นะ นี่นะชาวนัจดีนี่ อยู่ทางตะวันออก ของซาอุดีอาระเบีย นะตัวอย่างเช่น ชาวเมืองหลวงอยู่ริยาดอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ที่เมืองหลวงริยาด ปีนี้ตั้งใจจะเดินทางไปทำฮัจญี หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ไปตั้งรกรากหรือว่าไปทำงานอยู่ที่ริยาดแต่ว่าตั้งใจจะทำฮัจญี นะ ในปีนั้นเขาก็ต้องไปครองเอรอมที่กอตนันมานาซิน ตามที่นบีได้กำหนดเขตเอาไว้ นะ ทีนี้ไอ้กอตนันมานาซินเนี่ยนะมันก็เป็นเขตที่กำหนด ห่างจากมักกะ ก็ บางคนก็พิจารณาว่า หลายกิโล นะครับ แต่อย่างไรก็ตามต้องล้ำเขตไม่ได้ต้องไปที่กอดนันมานาซิน พอคนจะเดินทางเข้านะสมมติว่ามาจากริยาดเขาจะมีป้ายไว้ มีป้าย เขตไม่ให้ล้ำเข้าไป ใครจะไปทำฮัจญีกอดนันมานาซินนี่ สถานที่ที่คลองเอรอมนี่เขาจะตั้งมีป้ายเอาไว้ใหญ่ๆ ว่าคนทำฮัจญีจะเข้ามักกะนะ ต้องไปคลองเอรอมที่กอดนันมานาซินอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนคนที่อยู่เยเมน มาจากทางเยเมน ไม่จะมาจากเยเมนอย่างเดียวนะ มาจากประเทศไทยด้วย มาจากประเทศไทย มาจากมาเลเซียอินโดนีเซียบรูไนอินเดียปากีสถาน นะครับนี่ยกตัวอย่างมาหลายประเทศแล้ว เนี่ย คนเหล่านี้จะต้องไปครองเอรอมที่ยาลัมลำ เนี่ยครองเอรอมที่ยาลัมลำคนผู้ใหญ่ตะกอนนี่เขารู้ดีเลยว่า ต้องไปครองเอรอมที่ยาลัมลำทีนี้ไอ้ยาลัมลำเนี่ยนะมันเป็นภูเขาลูกหนึ่ง ที่อยู่ในทะเล นะแต่ก่อนนี่สมัยไปเรือเดินทะเลเนี่ย นะ เขาจะพอถึงยาลัมลำแล้วเขาจะบอก ให้คน ที่เดินทางไปทำฮัจญีในเรือเนี่ยนะบอกให้เริ่มครองเอรอมได้แล้วเพราะว่าถึงเขตแล้วถึงเขตการครองเอรอมแล้ว นะครับ ทีนี้ปัญหาในปัจจุบันก็คือว่าเครื่องบิน ไปเครื่องบินเนี่ยเราไปจากเมืองไทยเราเนี่ย นะมันต้องไปลงยิดดา เครื่องบินต้องไปลงยิดดาทั้งหมดเลย แล้วก็ทำยังไง อ่ะยิดดามันไม่ได้เขตคลองเอรอม นะไม่ใช่เขตคลองเอรอมครับ เรียกว่า ไม่ใช่สถานที่ที่นบีกำหนดไว้เพราะนบีกำหนดว่าต้องไปที่คลองเอรอมที่ยะลัมลัม นะครับ เมื่อมันไม่ใช่เขตแล้วว่าเราจะทำยังไง ล้ำเขตก็ไม่ได้ ถ้าล้ำเขตไป ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรถ้ารู้ต้องย้อนกลับ มาตั้งลำใหม่ก็คือมาครองเอรอมที่ยะลัมลัม ทีนี้เขาก็ให้ทางออกมีทางออกสำหรับ มีอุปสรรค นะ เพราะว่ายังไงยังไงก็คนมาเครื่องบินเนี่ยแน่นอนเหลือเกิน แน่นอนที่สุดเลย ไม่ได้ครองเยรอมที่ยาลัมลำแน่นอน เขาก็บอกว่า อนุญาตอนุโลม ให้คนฮัจญีเนี่ยมาครองเอียรอมที่ยิดดาได้ โดยการวัดระยะทางเอา วัดระยะทาง พอวัดระยะทางนี่เขาก็บอกว่าจาก ยะลัมลัมที่นบีกำหนดเนี่ยนะ ไปถึงมักกะนี่ เท่านั้นกิโลเท่านี้กิโล แล้วก็จากยิดดาไปถึงมักกะเท่านั้นกิโลเท่านี้กิโล วัดระยะทางเท่ากัน นะ วัดระยะทางเท่ากัน ระหว่างยะลัมลัมไปมักกะกับยิดดาไปมักกะนะระยะทางเท่ากัน นะ ยิดดาตรงไหนครับยิดดานี่ปัจจุบันเขาเรียกว่ามาดีนะตุลฮุจญาต นะ เขาเรียกว่าเป็นมาดีนะตุลฮุจญาตเลยเป็นเมืองคนฮัจญีที่จะต้องไปตั้งลำที่นั่นไปตั้งหลักที่นั่น เพราะว่าการครองเอรอมเนี่ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนชุดถูกต้องไหมครับ มันจะต้องมีการอาบน้ำมีการชำระร่างกายให้สะอาดเพราะฉะนั้น ประเทศซาอุดีอาระเบียจึงได้จัด ให้มาดีนะตุลฮุจญาตนี่ ใครก็ตามที่เดินทางมาจากมุมไหนของโลกก็ตามให้ ไปลงที่ยิดดาแล้วก็ต้องเข้าไปที่มาดีนะตุลฮุจญาต พอเข้าไปที่มาดีนะตุลฮุจญาตแล้วเขาก็ไป เรียกว่าไป ตั้งหลักการครองเอรอมที่นั่นเลย ที่มาดีนะตุลฮุจญาตเลย นะครับอ้าวจะเข้ามักกะก็ไปครองเอรอมที่ยิดดาหรือ ที่ทางการเขาจัดไว้ก็คือมาดีนะตุลฮุจญาตนั่นเองนั่นแหละคือสิ่งที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำหนดไว้เหมือนกันนบีไม่ได้กำหนดแล้วนบีกำหนดนั่นคืออย่าลำแต่ว่าเขาก็วัดระยะทางว่ามันเท่ากันเมื่อมีอุปสรรคแล้วก็สามารถทำได้ เพราะอันเนื่องจากว่ายุคนี้เป็นยุคที่เราไปอย่างที่บอก ไปเครื่องบินไม่ได้ไปเรือเดินทะเลถ้าไปเรือเดินทะเลสามารถที่จะไปเอรอมที่ตรงเขตยาลำลำได้แต่เครื่องบินไม่สามารถเครื่องบินต้องมาที่มาดีนะตุลฮุจญาตในการครองเอรอมนั่นแหละจึงเขาก็จึงบอกว่าอนุโลมให้ทำได้ นะในการครองเอรอม สำหรับใครครับสำหรับคนที่อยู่ทางเอเชียทางนี้นะครับ เอเชียทางเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรนะออกไปไล่ประเทศและหลายประเทศเมืองไทย นะเวียดนาม นะ กัมพูชา นะมาเลเซียอินโดนีเซียบรูไนอินเดีย อะไรนะแล้วก็อัฟ แล้วอะไรอีกล่ะ มีหลายประเทศด้วยกัน ปากีสถานอย่างนี้ ทั้งหมดนี้ ให้ไปครองเอรอมที่ ยิดดาได้ นะ ไอ้ยิดดานี่ถือว่าเป็นบทอนุโลม อันเนื่องจากว่ามีความจำเป็น ในการที่เราไป ยะลำลำไม่ได้ นะครับนั่นคือสิ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ อ้าวตกลงว่าเท่าไหร่เดี๋ยวนับก่อน1ซุนฮุไลฟา2ยูฟา3กอตนันมานาซินและก็4ยะลำลำรายงานจากท่านหญิงอาอิชานี่ยังมีอีกเขตหนึ่งนะครับ อาอิชาได้รายงานว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำหนด แก่ชาวอิรัก หรือว่าเราเรียกว่าอิรักภาษาพูดเนี่ยนะครับ ซาตาอิรกิน ให้ไปคลองเอรอมที่ซาตาอิรกินนะซาตันอิร นะครับอันนี้เป็นชื่อสถานที่ นะ คนที่จะต้องไปคลองเอรอมก็คือคนที่อยู่ทางอะไรนะอิรัก และก็ นะอิรักเราก็รู้ดี นะครับว่า มุสลิม ที่จะเดินทางไปนครมักกะห์ นะครับ พอจะ เข้าไปแล้วมันต้องผ่านเขตนี้ เขตนี้ก็ถามว่าไกลจากนครมักกะห์ไหม ก็ยังไกลอยู่อย่างน้อยก็เป็น150กิโลอะไรเงี้ยเขาก็ต้องไปคลองเอรอม นะไปคลองเอรอม ที่ซาตันอิรอันเนื่องจากว่าเลยเขตคลองเอรอมไม่ได้ ถ้าเลยเขตถือว่าล้ำมีก่อนนี่ต้องเสีย ค่าปรับนั่นก็คือการเสียแพะ ต้องเชือดแพะหนึ่งตัว นะนั่นเรียกว่าเสียดำเขาเรียกเสียดำ ภาษาพูดเขาเรียกเสียดำเพราะว่าอันเนื่องจากว่าล้ำมีกอดเข้าไป ไม่ได้ไม่อนุญาตให้คนฮัจญีล้ำเขตเข้าไปโดยไม่ได้ครองเอรอมหรือครองเอรอมที่ไม่ถูกเขต ก็เช่นเดียวกันจะต้องเสียดำหนึ่งตัวด้วยการเชือดแพะแกะหนึ่งตัวด้วยเหตุดังกล่าวนี้5เขตที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำหนดไว้เนี่ยนะครับ จึงจะต้องถูกปฏิบัติสำหรับใครครับ บรรดาฮุจญาต ที่ ต้องการจะเดินทางเข้านครมักกะฮ์เพื่อประกอบพิธีฮัจญีจะล้ำเขตไม่ได้ขอตอกย้ำ ว่าจะต้องไปครองเอรอม5เขตนี้ ขอย้อนอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือซุนฮุไลฟะ ยูฟะ กอตนันมานาซินยาลัมลัมแล้วก็ซาตุนอิรกีเป็นสถานที่ชื่อ เป็นชื่อสถานที่นะครับ ทุกคนที่ผ่านมาทางไหนก็ไปเอรอมในเขตทางนั้น ถ้าอย่างนั้นฮัจญีของเขา ไม่ได้ใช้ไม่ได้นะครับนี่อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องระมัดระวังกันสำหรับวันนี้ เวลาหมดครับสำหรับวันนี้ เวลาหมดก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์